โอเคนะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Horror Noodles นะครับ ก็คือแบบมาม่าสยองขวัญโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่า ทำไมฉันสลบไปอีกแล้วอ่ะ ดูเหมือน ไปหาของกินดีกว่านะครับ คือมันสลบอยู่นะครับผมเราก็ตื่นมาเราก็หิวข้าวครับเลยต้องไปหาอะไรกิน นะครับผมนี้ก็มีโซฟานะครับผมมีหมอน ก็มีทีวีนะครับทีวีพัง โอ้โห มันพังปิดเลยแล้วกันถ้ามึงจะพังขนาดนี้ นี่มีโซฟานะครับผมนี่เราก็เดินได้นะครับ นี้มาดูห้องนี้ด้วยว่ามันมีอะไร ฟึบ มีห้องน้ำนะครับโอ้โห สกปรกมาก ทำความสะอาดบ้างโมเนี่ย โอ้โหมีแต่คราบไม่ไหวเลยครับ ทำความสะอาดบ้างก็ดีนะเนี่ย แล้วผมมาดูห้องนี้ด้วย เปิดไม่ได้ครับดูเหมือนว่ามันจะล็อก โอเคนะผมเปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย ทีวีเปิดเองได้ไงเนี่ย โอ้ยกูต้องเดินมาปิดอย่างเงี้ยเปิดทำไมวะ มีโคมไฟนะครับเปิดได้ไหม ดูเหมือนว่ามันจะพังนะโอ้โหมันพังอยู่แล้วครับเปิดไม่ได้ขนาดนี้ มีโทรศัพท์เปิดไม่ได้ ประตูก็ปิดดูเหมือนมันจะล็อกโอ้โห ล็อกด้วย อะไรนะผมเรามาต้มมาม่ากินดีกว่าครับ เพราะเราหิว อ๋อเป็นสูตรมาม่านะครับผมอย่างแรกเราต้อง เอาน้ำใส่หม้อนะครับเพื่อที่จะต้ม ไหนหม้อไปไหนอ๋อหม้อนี่นะครับผม เอาหม้อวางบนโต๊ะทำไมเนี่ย วางนี้แล้วกัน อันนี้ใกล้ๆหน่อย จะได้เห็นชัดอุ้ยวางอย่างนี้มันต้มยังไงวะเนี่ยมันวางไม่ตรงล็อกอะ แล้วก็เราต้องมีน้ำ ดูเหมือนว่าจะพังครับเราต้องไปเช็คตรงท่อด้านล่าง ท่อน้ำด้านล่างนะครับผม เพราะมันเอาใส่ไม่ได้นะครับผมงั้นวางไว้ก่อนเราต้องไปเช็คด้านล่าง ดูนะครับผมอันนี้ด้านบนด้านล่างนี่หรอ เปิดประตูอุ้ยนี่ครับ อุ้ยเสียง ไม่ใช่หนา อ้าวนี่ครับผมท่อน้ำรั่วนะครับ มันจะทำยังไงได้บ้าง บางทีฉันควรจะหาอะไรบางอย่างที่จะมาซ่อม นะครับผมโหทางขวาไม่มีเทปกาว มันปิดอยู่เหรอเนี่ยเทปกาวเนี่ย เอาอยู่วะ ปิดได้วะเนี่ย เอาไม่ปิดได้เฉยเลยครับโอ้โหหนามไม่รู้นะครับผม คิดได้ไงนะเอาเทปกาวมาแปะ โอ้โหเป็นเรื่องจริงนี่เอ้ย อะไรอะ โอ้ my god โหเขียนว่าขึ้นมาว่าโชคดีที่ฉันยังมีไฟฉายนะครับโอ้โหกด L เปิดไฟฉายขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เปิดประตูไม่ได้ อีชิบหาย กูจะกินมาม่าทำไมเปิดประตูไม่ได้วะ ข้างล่างมีแล้วเนี่ย เอ้า พี่ หิวมาม่าก็ไม่บอกโอ้โห ไว้ทำสูตรต้มโคงเลยนะพี่กินด้วยกันก็ได้ครับ ฮัลโหล เอ็งหิวแล้วเอ็งหล่อนอะไรเอ็งเนี่ย สงสัยไอคนนี้มันน่าจะหิวมากครับ เอ้า หายไปแล้ว คือหิวมาม่าจนประสาทหล่อนนะครับมาโผล่อะไรตรงนี้ไม่รู้ ขึ้นข้างบนก่อน อ้าวเปิดได้แล้วนะครับผม ไม่มีอะไรนะ ซ่อมท่อแล้วนะ มาต้มมาม่าดีกว่าครับ เติมน้ำโอ้โหแม่ง เสียงน้ำไหลยังอ่ะอย่างกับลำธาร วางไว้ครับผม โอ้โหแม่งใส่มาเต็มหม้อเลย <laughs> ต่อไปนะครับผมเราต้องใส่นูโดนะครับ อันนี้ปะ อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้ไข่ ฉันคิดว่าไข่นี่ยังคงดีอยู่อ๋อ ได้ดีอยู่ครับ ไส้กรอก ไส้กรอกด้วยครับมี นูโดแล้วก็ไข่ไส้กรอกแล้วก็ ผงปรุงรสปะ ผมตอนนี้เราต้องใส่นูโดนะครับ แล้วเส้นมันอยู่ไหนเนี่ย กูจะใส่เส้นตรงไหนเนี่ย ไม่มีเส้นนะครับผม โอ้ไส้กรอกใส่ก่อนเลยนะครับ เฮ้ย ใครเคาะประตูอะ คือพี่หิวมาแม่พี่มากินกับผมได้นะครับพี่ แต่ทำไมพี่เคาะดังยัง ฮัลโหล อ้าวเสียงเคาะดับไปแล้วนะครับ อะไรกันครับเนี่ย หิวมาม่าก็ไม่บอกไง เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย What the heck man เปิดปิดปิดได้ไงวะเนี่ยประตูล็อก My god ใส่ไข่นะครับผม อ้าวอันนี้มันจะเป็นไอ้เครื่องปรุงไหม กูยังไม่ทันใส่มาม่าเลย <laughs> อันย่อนอ๋อไอ เหมือนจะเป็นเครื่องปรุงที่เป็น หัวหอมปะ นี่กูใส่หัวหอมเข้าไปแล้วครับ ผม I need something to stir with this with ยังไม่มีเส้นเลยอะครับเอ้า เดี๋ยวนะ มีนี้ด้วยเนี่ยแล้วมีดใครมันเอามีดมาเสียบกับเขียงไว้อย่างงี้วะเนี่ย กินมาม่าได้อย่างมีความสุขไม่ได้เลยเหรอ อันนี้ห้องอะไรครับ อุ๊ย Hello my friend อันนี้ห้องอะไรอ่ะ เปิดได้ปะ โอ้มันห้องซ้อนติดต่อนะครับ เดี๋ยวผม อ้าวนี่มาม่าครับโหเอามาม่าวางไว้ตรงนี้ทำไมไม่เอาใส่ตู้เย็นวะเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน แม่งผมใส่ไปทุกอย่างแล้วครับผม เส้นมาม่ายังไม่ได้ใส่เลย it's okay เลยครับ เฮ้ย โทรศัพท์ เสียงโทรศัพท์ ใครมันโทรมาวะเนี่ย ฮัลโหล Hello my friend โทรมามันก็ไม่พูดเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ นั่นมันอะไรน่ะ ฉันควรอยู่ที่นี่คนเดียวสิ โอ้โห มีอะไรวะเนี่ย จะเดินขึ้นไปดูได้ไหมเนี่ย คนยิ่งหิวมาม่าสูตรต้มโคงอยู่เนี่ย เราต้องจุดเราต้องคนไอ้นี่ เอาช้อนคนก่อน เกือบเสร็จแล้วอีกนิดเดียว อันนี้ชามมะ อู้ชามมึงเล็กนิดเดียวนี่มึงกินมาม่ายังไงวะเนี่ย กินอิ่มเหรอ หมดแล้วครับ เกี๊ยวมันเสร็จแล้ว enjoy ได้เลย โดยการเอาชามใส่ เดี๋ยวผมเดินขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะว่ามีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรนะ เฮ้ย โอ้ยแม่งไฟดับ อ้าว มึงดับแล้วมึงก็เปิด <laughs> ดูห้องนี้สิ เฮ้ย โอ้โห กูตกใจเบิร์ด ไม่ใช่อะไรครับ เมาส์รั่วพี่ ท่านผู้ชม เมาส์ผมรั่วครับเมื่อกี้ โทษที ตกใจหมดเลยอ่ะ มีอะไรนะครับ อันนี้ก็มีโคมไฟเฉยๆ ไอชิบหาย ตกใจเบิร์ด อันนี้เตียงเรา ต้องมีอะไรไหม นอนได้ไหมอ่ะ ฉันต้องกินอะไรก่อนนอน ก่อนที่จะมานอน โอ้โหแล้วเตียงแม่ง กูนึกว่ากูเล่น Minecraft อยู่เนี่ย เตียงแม่งจากกับ Minecraft My friend เอ้ย โอเคครับผม ไม่น่ามีอะไรนะครับ ต้มมาม่า เสร็จแล้ว เอาชามใส่เลยแล้วกัน โอ้โห นี่ดูเหมือนจะสะอาดพอนะ ที่จะเอามา กินกับมาม่า โอเคอ่ะ ผมได้มาแล้ว I can enjoy this in bed อ๋อ ฉันจะ enjoy กับไอ้มาม่านี้ที่เตียงแล้วกัน เฮ้ย โอ้โหเสียงประตูเสียว มีจะมาอีกเหรอ เขาปิดแล้วนะเว้ย ไม่เอานะ ไปแล้ว <laughs> กูไปแล้ว กูเสียว ไปครับผม มันก็สบายเกิน เอามาม่ามากินบนเตียงเนี่ย หี Congratulations you made some noodles. Wasn't so hard, was it? เอาจบแล้วเหรอ เขาบอกว่ายินดีด้วยนะครับ คุณทำมาม่าสำเร็จไม่ยากใช่ไหมล่ะ โอ้โห กูทำมาม่าไป9นาที เกือบ10นาทีอ่ะวิ่ง ก็จบไปแล้วนะครับผม สำหรับคนที่เข้ามารับชมนี่ขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับผม มีเกมอะไรก็ request มาให้ผมเล่นได้นะครับ ผมครับ บ๊ายบาย See you again อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอน